ชื่อร้านชื่ออะไรดีเพื่อน
อภิรักษ์ อภิรักษ์สโตร์
เจริญทรัพย์เรื่อง
เจริญทรัพย์
25548
สุเทพพาณิชย์
เฮ้ยไม่เอาสักชื่อ
คินารุม
เอจอรอ
จุ๋มจิ๋มนะหนองจอก
อกอูดอกอูดเอาอกอูดอกอูด
อุ้ยมึงจะเอาคอนเทนต์ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเล่นเลยเหรอ
นกกระแตแต้แวดอะนกกระแตแต้แวดอะ
ทำดีๆทำดีๆดิ
สักชื่อหนึ่งไอ้เฮียไม่ได้เล่นสักที
เออก็สักชื่อหนึ่งมึงก็พูดไปสิอีเหี้ยแบบ
โจยตะปู
โจยตะปู อ่ะเอามาสะกดไปดิอ่ะมึงโจทย์อ่ะสะกดไปดิโจยตะปูสโตร
คล้ายๆกับกระโจยทมทมมาพูด
ปากที่เย็ดแม่
ไอ้เฮียน้ำเกือบพุ่งไอ้เฮีย
มาสร้าง
กระโจยทมทม
เฮีย
ร้าน
ไปทำงานไปทำงาน
เปิดร้านเปิดร้านเปิดร้านทำงานทำงานทำงาน
เข้าหลังร้านนี่เข้าหลังร้านนี่
อย่าเพิ่งเปิดไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งเปิด
กดไปแล้ว
นี่ไงสั่งของเนี่ยสั่งของจากตรงนี้ปะ
มึงขายอะไรอ่ะ
ขายที่ดิน
ขายตู
มีอย่างเดียวคือตูดตอนเนี้ยชายฉกรรจ์6ตูดเนี่ยขายตูดไป
ขายที่
ยิงเมาส์
เปลี่ยนทิศของไอ้เนี่ย
เปลี่ยนทิศไอ้นี่ไงกดไอ้ที่อะไรวะ
เหรอ
กดไอ้คลิกเมาส์อ่ะคลิกซ้ายคลิกขวามันจะเปลี่ยน
กูเผลอซื้อไปอุ้ย
เอา
แคชเชียร์
1,000 บาท
แคชเชียร์อยู่ตรงนี้ดูแคชเชียร์
เท่าไหร่เฮียอะไร
เฮียอะไรเนี่ย
เล่นใครเนี่ย
ต้องมาอยู่หน้า
เฮ้ยใครเปิดร้านไอ้เหี้ย
ร้านมันปิดยังไงอ่ะมันปิดยังไง
แกนี่ใครเนี่ย
ไอ้ปิดยังไงร้านอ่ะ
ปิดยังไง
แคชเชียร์ตรงไหนอะวางแคชเชียร์ตรงไหนอะ
ไอ้ตรงนั้นแหละ
เฮ้ยมันบ่นไม่หยุดเลยเนี่ยมันบ่นไม่หยุดเลยเนี่ย
ไม่แล้วตั้งแคชเชียร์ตรงไหน
มึงปิดร้านก่อนดีมันปิดยังไง
ตั้งแคชเชียร์ตรงไหนตั้งแคชเชียร์ตรงไหน
มันเข้ามาไม่หยุดเลย
เดี๋ยววะ
สั่งเลย300 บาทไอ้เหี้ย มาแล้วมาแล้วของ drop ของ drop
ไหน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 
ของ drop อยู่ข้างหน้า
โอ้ยโอ้ยไปเต็มเลย
เต็มเลย
ไอแอมขนกลับบ้านไม่ขนกลับบ้านไม่ของ
กดคลิกซ้ายกดคลิกซ้าย
เลี้ยงของเลี้ยงของ
เออว่ะเออว่ะ
ไอ้เหี้ยนี่มีแต่โค้กไอ้สัส
เฮ้ยเฮียกูวางขนมพึ่งอยู่ที่ใครวางข้าวไอ้สัตว์
ไอ้เพิ่งตั้งอ่ะมึงต้องหาวิธีปิดร้านก่อน
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว 1.35 บาทได้มาแล้วได้มาแล้ว
โอ้รวยแล้ว
กำไรกำไรกำไร
น้องน้องน้องมีถุงยางไหมน้อง
มึงเอา38ไปสัตว์
ทำไมโซดาแพงจังอ่ะ
เอ้ยไม่แพงมันเป็นแพ็คไอ้เหี้ย
เอาไปแพ็คไอ้เอาไปแพ็คก็ไม่บอกไอ้เหี้ยกูได้ตั้งราคาสูง
เอ้า อุ้ยอะไรโอ้ยมันจะเอาทุกอย่างเลยเดี๋ยวกูสั่งไม่ให้หมดเลย
อ้าวอะไรอ่ะ
โอ้ยโคกขวดมันเลอะเลยไอ้เหี้ย
วางของให้มันวางของให้มัน
เบียดที่กูเหี้ย สวย
อุ้ยมันขโมยของกูทำไมอ่ะอี
หายไปแล้ว
ทำไมมันมีโยเกิร์ตสอง shelf อ่ะมึงเอาย้ายสินค้าได้ปะ
ย้ายไปไหนอ่ะ
เนี่ยโยเกิร์ตเนี่ย
ไอ้เหี้ยต้องเอาใส่กล่องปะ
โอ้ยนมเหลี่ยม
กล่องไอ้เหี้ยนี่ทิ้งไปแล้วกล่องโยเกิร์ตทิ้งไปแล้วเพื่อน
เฮียกูลาออกขอลาออกไอ้เฮีย
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
มันจะมีอันไหนพบ
Money to return อะนะ
เอาไอ้เหี้ยกูเปิดซื้อแคชเชียร์
Money to return
โอ้ย
อุ้ย300เหี้ย
กูเปิดซื้อแคชเชียร์
ช่วยคิดตังค์เฮียมาคิดตังค์
อุ้ยน้ำพักน้ำแรงอุ้ยน้ำพักน้ำแรง
ดาวร้านนี่เฮีย
เออ
เฮ้ยเอาเฮ้ยมึงตีลูกค้าทำไมอ่ะ
อะไรวะตีลูกค้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เขียน
ตบลายตบลาย
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยตบตรงนี้กองอะไรตบลาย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 
อะไรอ่ะ
ตีกูตีกู
เฮ้ย
จะหาตังค์
คิดเงินก็คิดเงินก็คิดเงิน
ออกมาจากร้านกูออกมาจากร้านกูเฮ้ยมีลูกค้าด่ามึงเหรอจีเฮ้ยเฮ้ยเออเออเออไม่รักเดโอ้ยเอาสิ
โอเคนะพี่ซีด
เพื่อนมันหาวานิลาโยเกิร์ตอยู่มันไม่เจออ่ะ
ไม่มีไงเหี้ย
ไม่มี
ไอ้ตัวไหนเรื่องมากมึงเรื่องมากเหรอไอ้สัส
กินทีด้วยอ่ะมันหากินที
เรื่องมากเหรอทำตัวสุภาพหน่อยเว้ยสามมา
แบงค์มึงฟังกูนะอันไหนที่คือไม่เห็นก็คือไม่มีไงเหี้ย
ตามมาเรื่องมากเดี๋ยวกูตบมันทีละคนเลยนี่ไหนเจ๊มึงอีไก่มึงด้วย
เฮ้ยรุ่นนี้ผลิตมาเยอะไอ้เหี้ยรุ่นเลือดเนี่ย
รุ่นเรือรุ่นนี้ผลิตมาเยอะไอ้แบบ
ไอ้เหี้ยซุปเปอร์มาเรือนนี่อ่ะ
ปาดอะมาเขียนต้องปาดมาลงร้านไหนนี้แบงค์
ไอ้ไปไหนอ่ะ
อยากได้เขียนต้องปาดอะ
ไอ้มึงอัพทำไมอ่ะ
ไม่เหลือตังค์ติดลมสี่เหรียญ
ว้าวละลาย
ใครอัพอ่ะใครอัพ
ไอ้แม่
ไม่กูยังไม่ได้ซื้อเลยที่
ใครอัพไปซ่า
คิดตังค์ด่วนคิดตังค์ด่วนนี่ตังค์เหลือ12
ตังค์ไม่มี
กูตัดจะ
โอ้ยอย่าตีดิกูคิดตังค์อยู่แม่
โอ้ตีเอาไป
มาเลย
เอาไปอ่ะไอ้สัส
ไอ้เหี้ยทำมาตั้งนานตาติดลบ